กูต่อแรงแรงกว่ามึงเยอะแล้วอย่า
Nope.
หลบไปดิจิตอล
Nope. Nope.
เอา <laughs> อะไรของมึงอะแรด
Nope.
หาแรดคนที่ควรไปนอนอีห่าเอ้ย <laughs> เดี๋ยวว่าแต่กูอัดยังอ๋ออัดแล้ว โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าช่อง Rainy Baby อีกแล้ว เย้ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม ROV โอ้ไปก่อนฉันไม่ได้เล่นเกมนี้นานมาก ฉันลืมวิธีเล่นมันไปแล้วน่ะ <laughs> พูดเล่นนะไม่ลืม วันนี้เราคงจะเล่น UA เหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่ามันเป็น mage ตัวโกง อุ้ยไม่สิ ไม่แบนมัน แบน UA ทีนู้นเลือกก่อน แบนมันสิเพื่อนเฮ้ยกูกดจะมือจะยิกไม่มีใครแบนให้กู นี่กูจะเล่นเรดาแบนมัน เออ นั่นแหละ เกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะ เกือบโดน UA แล้วนะ <laughs> ทีมนั้นเขาจะเปิดตัวอะไร อ้าว ไม่เลือกสักทีแฮะอลัมป๊าดสู่ เดี๋ยวให้ทุกคนดูความงามของ skin Mirage ก่อน
Is delightful tonight.
นี่เป็นไงความสวยของ skin นี้ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อ skin ถูกไหมนะ Mirage เนี่ยมันอ่านว่าอะไรวะ Mirage มิราจี้หรืออะไร แป๊บหนึ่ง ขอฉัน search ก่อน แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฟังพร้อมกันเลย
Mirage.
โอเคนะฮะ จบ มันแปลว่าภาพลวงตานะ มันลวงยังไงวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> มันลวงยังไงวะเนี่ย เออเอาไปว่าช่างมาเถอะนะฮะ เรามีหน้าที่ซื้ออย่างเดียวนะฮะ ไม่มีหน้าที่ตั้งคำถามนะ <laughs> skin สวยแล้วก็ซื้อได้ไปสงสัยชื่อ skin โอเคไป เข้าไปดูในเกมกันเลย เปิดเกมมารูปเกมค่อนข้างสวยนะ เพราะว่า sup เดินกับเรา oh my god นี่มัน sup ที่จริงจะโอ๊ยแรดเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
Through forest or meadows,
นี่ไง
or the shadows.
กูต่อแรงแรงกว่ามึงเยอะแรดอย่า
Nope.
หลบไปดิจิตอล <laughs> โอ้ย ชาตินี้มันจะโดนกูไหมเนี่ยแรดเนี่ย
Nope.
<laughs>
Nope.
เอา <laughs> What the fuck อะไรของมึงอะแรดหา
Nope.
แรดคนที่ควรไปนอนอีห่าเอ้ย <laughs> อุ้ยทีมเราได้ first ทุกคนโอ้โหสุดยอดเลย โอ้ double ซะด้วยทำไมเอลสูทีมเราตึงจังเลยทุกคน ตึงมากเลยตึงมากตึงมาจริงๆมันก็เพื่อนกูนั่นแหละกูกดมาด้วยกันนะ <laughs> คือกูถามจริงนะมึงกะจะเอาป้อมแตกกันเลยเหรอเนี่ยแต่ต้นเกมเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวฉันลงไปเคลียร์กลางแป๊บนึงเดี๋ยวฉันขึ้นมาน่ะรอก่อน เอ้ย แล้วแรดนี่ยังไม่ไปเลนไหนเลยหรือเปล่าเนี่ยฮะแรดหืม อุ้ยเราได้ creep ครบ3ตัวด้วยทุกคน creep มันยังไม่ตายโอเคดีเลยนะ
Nine tails
อือ
from Earth's satellite.
ได้ ulti ยัง โอ้เกือบเอ้ยก็ได้แล้วแหละขึ้นไปก็คงได้พอดีนะฮะ ตอนนี้เหมือนเพื่อนจะ fight กันแล้วโอ้โห เอลสูเราเก่งนะเนี่ย เดี๋ยวกูลาดแม่งอ้าว <laughs> เทนไถกลับ ไอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเพื่อนเราได้คิวเพื่อนได้คิวก็เหมือนเราได้คิวเพราะเราเล่นกันเป็นทีมใช่ไหม ไม่จริงอะกูจะลาดเอาจริงป้าเกาะป้อมยังไม่หายเลยป้อมจะแตกละนี่ไง ตายแล้วดะ สวย เฮ้ยอารมณ์ยังไม่มีอันตีกูจะกลัวมาทำไมวะเนี่ยนี่ เลยโอ้โหกูได้คิวเดียว <sighs> กะจะลาดซะหน่อย ปล่อยแรดแม่งดันไปเถอะทุกคน <laughs> แล้วให้ป่าเราดูกลางนะเมจไม่ดูแล้วแต่ว่าแล้วก็ไปดูสักนิดนึงเถอะ อุ้ย มูลาดเราจัดการแรดไปได้นะฮะ ว้ายฮีบตายเอ้ยอย่าตีกูป้อมโอเคลาดของมูลาดด้วยลาดปู <laughs> เก็บมานะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าทุกคนดูเหมือนว่าอยู่ข้างบนแล้วเพื่อนจะได้ฮิวเยอะนะเนี่ย ส่วนฉี่ทีมเราก็เล่นดีอะดูดิฉี่ยังกดเลนทีมนู้นได้นะขนาดผมไม่เคยลงไปเติมเลย อารัมอย่ามั่นเดี๋ยวก่อน ไปไหน เอ๊ะ อ้าวมาจับกู โอเคดีมากนี่จับแล้วใช่ไหมจับแล้วก็ตายนี่มีแค่นั้นแหละแล้วกูได้คิวด้วยไง <laughs> เดี๋ยวเราดันบนเลยดีกว่าทุกคนไม่รู้ว่าจะดันได้ไหมเหมือนกันนะฮายาเตะอาจจะมา เอาคีปก่อนแป๊บหนึ่ง นั่นไงฮายาเตะมาจริงด้วยเราดันไม่ได้อ่ะ นอกจากเราจะฆ่ามันนะฮะแต่ว่าน่าจะฆ่าไม่ไหวอยู่ในป้อมเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเอลสูโคตรแรงเอาดีๆแม่ อ้าว อ้าว <laughs> อะไรวะตะกี้ เดี๋ยวแรดมึงเดี๋ยวมึงเจอกูแล้วล่ะแรด ผมว่าไหวนะเนี่ยเอาดีๆ
You can.
เฮ้ยติดสแต็กด้วยแล้วตะกี้ลืมพุ่งเข้าไปแฮะไม่นึกว่ามันจะโดนไง แรดอย่ามั่นโอ้โหแรงชิบหายเลยเอลสูอ่ะ เกินไปแล้ว เอาเฮียวืด ไม่ <laughs> เป็นไรฆ่าได้อยู่ดีนะฮะ ใส่แม่งเลยทุกคน <laughs> อุ้ยเฮียเทนไม่ตายว่ะ <laughs> เกือบแล้วกูเกือบได้คิวแล้ว <laughs>
Farewell.
เดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าทุกคนมาน้ำหมดแล้วเฮ้ย กะจะสู้กะจะเล่นต่อสักหน่อยมาน้ำหมดเฉยโอเคฉันไปเติมมานามาแล้วโอ้โหโคตรแรง สุดยอดเลย ลิเลน่านี่มันแรงจริงๆเกมนำเนี่ย
Fox with
ไม่สิเกมนำตัวอะไรก็แรงปะ <laughs> ทาร่าตายไหม โอ้ยทาร่าหนีอ้ามาจับกู อุ้ยไอ้เหี้ยใส่ยับกันเลยนะพวกมึงอ่ะไอ้สัตว์ <laughs> เทนมึงล้างแค้นกูเหรอกูไม่ตาย <laughs> เทนนี่เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูเหมือนเพื่อนเราจะดันป้อมเลยทุกคนเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนโอ้โห แรงเวอร์เอลสูอะอะไรอะ เดี๋ยวแรดเจอกู อ้าวว้ามาตัดกู ทาร่ามึงมั่นเหรอมึงมั่นเหรอมึงมั่นเหรอ เชียไอตีไปถึงอ้าวไม่ตาย เฮ้ย ไม่ได้เรื่อง นี่ไงลาดแม่ง <laughs> โคตรน่าเกลียดอะสึก
I must move on.
<laughs> เอลสูกดๆอะ อ้าวจะตาย ดันป้อมไปเลยนะเพื่อนฉันจะตายแล้วน่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอเคกูยังไม่ตายเฮ้อ อ้าววัดอ้าว <laughs> โอ้ยเลือดน้อยกูไม่กลับไปเติมเลือดวะจะเห็น carry เขาอยู่เลนล่างน่ะเอาบัตรวดี เอาแม่งเลยละกัน อ้าวอ้าว ต่างคนต่างวืดแฮะ <laughs> มึงตายอยู่ดีฮายาติไม่มีใครมาช่วยมึงได้ โอเคเดี๋ยวเราดัน creep ตรงนี้ขึ้นไปดีกว่า เอ้ยเคลียร์ creep ช้าช้าแล้วล่างคนเนี่ย น่าจะเป็นหมาไปตลอดนะลิเลน่า ห้องๆเลย
In nights shining bright, all bathed in pure white.
จริงๆดันจบได้เลยมั้งเนี่ย นี่มั่นไงแรดบอกแล้วอย่ามั่นตีไปเลยนั่นแหละ <laughs> โอ้ยขี่ไม่ตายวะอุ้ย กูเกือบได้ฆาตกรรมละ ทาร่ามั่นไร มึงมั่นไรทาร่าโอ้โหแม่งไม่ตายอีกแล้วมึงก็ถึกจังเลยเนาะ ดันป้อมเลยดีกว่าทุกคน นี่แน่ แล้วก็ดันกลางด้วย กูตีร่างคนนั่นแหละ จบได้ปะเนี่ย โอเคป้อมแตกสองทางละ เล่นง่ายแล้วเนี่ย
Shadows.
แรดมั่นอะไรอะเอาแล้วกูล็อกทาร่าทำไมงง เอาไปแดกเลยแล้วกันอ้าวตายก่อนแฮะ ทาร่าอย่ามั่น บัสมึงด้วยนี่แน่ตีเลยตีเลยตีเลยไม่ตายวะ โอเค เย่ป้อมแตกซะละ จบไวไปปะ งั้นเราไปเล่นกันอีกตากันดีกว่าทุกคนปะ และเราก็เข้ามาในเกมอีกครั้งแล้วพอกับลิเลน่าตัวเดิม skin เดิมเลยจ้าทีนี้ โอเค ตอนนี้ง่ายไหมเนี่ยตอนนี้จะง่ายไหม <laughs> น่าจะง่ายอยู่แล้วแหละ แหละมั้งนะ <laughs> คงไม่เจอตึงหรอกนะเพราะว่าไม่ได้เล่นนานตอนนี้ตกกับแรก
Forest or meadows.
diamond แล้วจ้าสภาพไม่ได้เล่นนานไงแบบลงคลิป RV ล่าสุดไปก็คือคลิป UA อะ <laughs> กี่เดือนที่แล้ววะนะ จำไม่ได้ เคลียร์คลิปไปก่อนโอเคทีมเรามีโลมเป็นแกร็กนะทุกคน เดี๋ยวเราดู buff แดงให้เพื่อนกันดีกว่าโอเค buff แดงยังไม่มีใครตีนะฮะ ส่วนข้างล่างเดี๋ยวเจอกู
Ne'er sound do I cause, for I
เอลสูไปไหน
on soft paw.
ไม่รอดหรอกนะ แก๊กดึงมันได้ไหมสวยแก๊ก ทำใจซะเถอะเอลสูมึงไม่รอดละ จบแค่นั้นแหละ <laughs>
I had to.
เดี๋ยวเราออกกัน stun ดีกว่าทุกคนตอนนี้เพราะเราเจอควายนะฮะ <laughs> ทุกคนเห็นควายไหมฮะ <laughs> เหี้ยอยู่ตรงเนี้ยแหละควายซีซีหนาเนี่ยอีเวน หนาแล้วกูเพิ่งพูดไปแม่งก็ stun กูละเอ้ย มึงถึกขนาดนั้นเลยเหรอหือมึงถึกขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าว อ้าว โอเค กูลืมไปว่ามันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะลิเลียน่าเนี่ย เออ นั่นแหละ มึงตีมังกรไปเลียวหมาตีไป อ้าว เลียวหมาช่วยกูก่อนเลียวหมา เหี้ยเลียวหมามึงช่วยกูดิ อ้าว อุ้ยขอบคุณมังกรที่ช่วยฮะ อ้าวรอเลี้ยวอย่าไปยุ่งกับกู โอ้ตาย โอ้ไม่ตายไม่ตาย โอ้ยโล่ง เลือดก็จะหมดบ้านก็จะกลับ แต่ทีมนู้นก็จะตายฉันควรจะเลือกอะไร ขอคิวก่อนแล้วกันมา โอเค double kill หวานๆก่อนกลับ โอเคฉันกลับมาแล้วเพื่อน ว้ายควาย อีควาย ก็ควายจริงอะมึงทำอะไรเอลซู มั่นหรอ ตายซะ
ฮะ
อะไรอะ อ้าว <laughs> โอเค ลืมเรื่องราวตะกี้ไปซะนะทุกคนเว้ยมีตัวแม่แอบแซบปูอยู่ อ้าวไอ้เหี้ยกูนึกว่าเราเลี้ยวเวเลสจัดไปเอามึง ไอ้ <laughs> ห่า นึกว่ารอเลี้ยวตอนแรกอ่ะ โอ้ รอเลี้ยวแม่งอยู่ล่างนู่นสภาพฉันก็ไม่รู้เรื่อง แล้วเวเลสมันมั่นอะไรอะงง เดี๋ยวมึงได้ตายนะเวเลสเดี๋ยวก่อน เออ จบ หน่อยเอมิลี่แกกล้าดียังไงมาตามเพื่อนฉันนะฮะ นี่แน่ รู้จักคำว่าหมาหมู่ไหม แต่มีหมาตัวเดียวนะคือกู นอกนั้นคนหมด <laughs> เดี๋ยวอีนี่เป็นไร มึงเป็นไรแท้งมึงเป็นไร มั่นหรอ นี่ จบ ไอ้พวกมันต้องโดน แล้วข้างบนเป็นไรอะหืมข้างบนเป็นไร นี่แน่เอลสุอื้อ เอาไม่ตาย เออ ตายซะ ตายให้หมดนะฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนทุกคน เดี๋ยวค่อยกลับ เรามั่นอยู่แล้วนะฮะ โอ้ยโอ้ยอย่าตีกูตายนะคลิป
And see you soon.
เอาดีๆ แม่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลยเพื่อนจะจบบ้านกันละสภาพ <laughs> โอ้ย มาจบก็รีบจบเถอะอยากชนะละ เดี๋ยวเราจะโดนพลิกเอานะฮะ นี่กูควรเลยจบ เย้ ชนะไปอีกตาหนึ่งสำหรับลิเลียน่าฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะ MVP และ MVP ก็คือเราเอง มันก็แน่อยู่แล้วแหละกูแบกขนาดนี้ โอเคนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย เย้